ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับไผ่อีกแล้วนะคะ วันนี้ไผ่มีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับริมฝีปากนะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ เป็นไอเทมที่ช่วยในเรื่องของปากแห้ง ปากลอก ปากแตกนะคะ รวมไปถึงริมฝีปากหมองคล้ำนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าขายดีมากๆในประเทศเกาหลีเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีจำหน่ายในประเทศไทยแล้ว ก่อนจะไปชมคลิปเนี่ยกด subscribe ให้ไผ่หน่อยนะคะ กดไลค์หรือว่าจะช่วยกดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะไอเทมที่ไผ่พูดถึงไปนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้นี่เองค่ะ ลักษณะแพ็กเกจของเขาจะเป็นกล่องแบบนี้ เขาออกมาด้วยกันสองสีนะคะ มีสีแดงแล้วก็สีฟ้าค่ะ แกะกล่องเข้าไปด้านในนะคะ เขาจะเป็นหลอดลักษณะนี้นะ ซึ่งตอนแรกที่ไผ่เห็นไผ่คิดว่าแบบเป็นเจลแต้มสิวอะไรอย่างนี้นะ แต่จริงๆเขาคือลิปบาล์มนั่นเองค่ะ ชื่อของเขาค่อนข้างยาวเลยนะ ไผ่ขออนุญาตอ่านฉลากแล้วกันนะคะ เขาชื่อว่า เมดิฮีลลาโบแคร์ แพนทิโนลิฟ ค่ะ
หลอดสีฟ้านะคะ มีชื่อว่า Heal Sense ค่ะ ส่วนหลอดสีแดงนะคะ ชื่อว่า Heal Balm ค่ะ
เดี๋ยวไผ่จะมารีวิวให้ฟังทีละสีแล้วกันนะ ลาโบแคร์ตัวสีแดงตัวนี้นะคะ เขาจะเน้นในเรื่องของริมฝีปากดำคล้ำค่ะ เนื้อเจลของเขานะคะ จะเป็นลักษณะของสีขาวนะที่ไม่เปลี่ยนสีเนาะ แล้วก็ช่วยบำรุงอย่างล้ำลึกค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ เขาช่วยในการผลัดเซลล์ผิวเก่าบริเวณริมฝีปากของเราค่ะ ทำให้ปากของเราเนี่ยมีสีที่อ่อนลงแล้วก็เป็นธรรมชาติมากขึ้น อย่างที่ไผ่บอกไปนะคะ ว่าเขาจะไม่มีสีนะ เพราะฉะนั้นนะคะ คุณผู้ชายที่มีปัญหาปากลอกปากแตก หรือว่าปากหมองคล้ำเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะ หรือว่าคุณผู้หญิงนะคะ ที่แบบว่ามีปัญหาในการทาลิปสีแล้วมันตกร่องไม่สวยนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ทาก่อนลงลิป หรือจะทาทับหลังลงลิปก็ได้ค่ะส่วนตัวไผ่นะคะ ไผ่ใช้เป็น sleeping mask เลยนะ ก่อนนอนเนี่ยไผ่จะโบกเจ้าตัวนี้หนาๆไว้ที่ริมฝีปากเลยนะ ตื่นขึ้นมาก็รู้สึกว่าแบบปากของเรามันดูแบบว่าชุ่มชื้นมากๆนะคะ แล้วก็ดูสุขภาพดีมากๆเลยค่ะ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะคะ เขาจะมีจุดเด่นในเรื่องของแก้ปัญหาปากแห้งปากแตกนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ มีปัญหาในเรื่องนี้นะ ซึ่งไผ่เองก็มีนะคะ มีแล้วก็มีหนักมากด้วย ยิ่งแบบเวลานั่งห้องแอร์เย็นๆนะคะ ปากก็จะแห้งลอกใช่ไหมคะ ไผ่ก็แบบชอบไปแกะชอบไปดึงจนแบบเลือดซิบๆ ซึ่งไผ่เชื่อว่าหลายๆคนมีนิสัยเหมือนกันนะคะ ตอนนี้นะคะไผ่เลิกแกะปากแล้วนะ แล้วก็ใช้เป็นตัวนี้ทาในระหว่างวันแทนค่ะ ซึ่งเขาสามารถทาซ้ำๆกันได้ทั้งวันเลยนะคะความพิเศษของสีฟ้าตัวนี้จะเป็นลิปกลอสค่ะ ที่ช่วยบำรุงด้วยนั่นเองเนื้อครีมของเขานะคะ จะเป็นลักษณะของเจลเข้มข้น เวลาทาลงบนริมฝีปากเราเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนสีเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะทำให้ปากของเราเนี่ยดูสุขภาพดียิ่งขึ้นนะ เดี๋ยวไผ่ทาเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าแบบว่าพอทาแล้วอะมันจะรู้สึกว่าปากของเราดูแบบว่าชุ่มชื้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ดูแบบมีสีขึ้นมานิดนึงนะคะจะมีกลิ่นด้วยเล็กน้อยนะคะ เป็นกลิ่นเหมือนอะไรเดียเหมือนดอกไม้หรอหรือเหมือนอะไรสักอย่างไม่รู้แต่ว่าเป็นกลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าตัวสีแดงเขาจะไม่มีกลิ่นนะโดยส่วนตัวไผ่นะคะไผ่จะใช้สีฟ้าในชีวิตประจำวันเลยค่ะเนื้อครีมของเขาเนี่ยมีความเข้มข้นมากๆ เข้มข้นกว่าเจ้าตัวสีแดงเมื่อสักครู่นะคะ จะให้ความชุ่มชื้นได้ดีมากกว่านะคะ ในผลิตภัณฑ์นี้นะคะ เขาจะมีแพนทีนอลหรือวิตามิน บี ห้า เป็นส่วนผสมหลักอยู่นะเขามีคุณสมบัติในการช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวของเราหรือว่าริมฝีปากของเรานั่นเองค่ะ ตอบโจทย์มากๆเลยนะสำหรับผู้ที่มีริมฝีปากแห้งแล้วก็ลอกนะคะ ที่สำคัญยังช่วยในเรื่องของริมฝีปากหมองคล้ำด้วย โดยส่วนตัวไผ่แล้วเนี่ยไผ่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องริมฝีปากหมองคล้ำมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าจะมีปัญหาหนักไปทางแบบปากแห้งปากลอกนะซึ่งมันแก้ไขปัญหานี้ของไผ่ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาปากแห้งปากลอกปากคล้ำแล้วใช้ลิปบาล์มตัวไหนก็ไม่เห็นผลนะคะไผ่อยากให้ไปลองสองตัวนี้ดูนะหาซื้อได้ตาม watson เลยนะ ราคาเต็มของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ แต่ไผ่ซื้อมาในช่วงโปรโมชั่นก็อยู่ที่หลอดละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ก็ลองไปหาซื้อหาตามมาใช้กันดูได้นะคะเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วแบบใช้อยู่เหมือนกันนะคะ หรือว่ามีไอเทมที่ดีที่เด็ดกว่านี้ก็สามารถแนะนำคอมเมนต์ให้ไผ่ได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้เนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไผ่พูดผิดพลาดตรงไหนนะคะ มีตรงไหนตะกุกตะกักไปบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ สามารถแนะนำนะคะ ให้คำติชมไผ่ได้ที่ใต้คอมเมนต์เลย หรือว่าจะ inbox มาส่วนตัวที่ Facebook หรือว่า Instagram ทักมาพูดคุยกันเล่นๆก็ได้นะคะไผ่จะนำคำติชมของทุกๆท่านนะคะ ไปพัฒนาตัวเองให้คลิปต่อไปมันดียิ่งขึ้นกว่านี้นะคะ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะบ๊ายบายค่ะ แต่ก่อนไปนะคะ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด subscribe นะคะ กดให้ไผ่ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ